กรอบนอกนุ่มใน กรอบนอกนุ่มใน กำลังดี
ตรงที่เจาะมันจะสุก
3 ถึง 4 โล สองลูก ลูกละไม่เกิน 1 ถึง 2 โล เนื้อไก่ฉีก 2 วันสุก อยู่สี่ภู สองลูก สองลูกก็ประมาณ 200 กว่าบาท ลูกละ 200 กว่าบาท รวมถึงค่าส่ง
มันจะก็เอาไปเลย ไปกินลูกนะ
โอ๊ย มือเอาออก
สวยอยู่ นี่โดนแทง เปลือกบาง
รีวิวทุเรียน 200 กว่าบาท พอกินอยู่ มันแพงนำค่าส่งซื่อๆ